สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตะกะแตนนะคะ วันนี้นุ่นจะผัด ผัดผักนะคะนี่ ผัดผัก
เป็นยอดคะน้า
ยอดคะน้าแบบซอสปรุงรสนะคะเปิดไฟกระทะก่อนนะคะ
ซอสผัดปรุงรสสำเร็จ
แบบไม่ต้อง ยุ่งยากเลยนะคะ แบบง่ายๆนะคะนี่ซอสผัดปรุงรสแบบสำเร็จนะคะนี่ ทำง่ายๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็แบบสั่งมาได้เลยนะคะ
ไลน์แอดกำลังปักหมุดให้นะคะ
ผัดง่ายๆนะคะ ใส่น้ำมันไม่เยอะเดี๋ยวอ้วน
<laughs> ผัดยอดคะน้าง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เราใส่เพียงกระเทียมแล้วก็ใส่อันเนี้ยเนาะสองช้อน
ใส่ ซอสปรุงรสแค่สองช้อนก็พอ ใส่กระเทียมเพื่อให้กลิ่นมันหอมใช่ไหมคะ แต่น้ำซอสมันจะเข้มข้นอยู่แล้วตัวของมันในตัวของมัน เข้ามาเยอะๆนะคะ นานๆทีนะคะ
อืม <laughs> อันนี้เรารอมันไอ้นี่ใช่ไหมพี่นุ่น
รอน้ำมันร้อนนะคะ ผัดผัก ก็น้ำซอสปรุงรสนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ แค่ใส่ซอสปรุงรสสองช้อนก็ได้แล้วนะคะ
ผัดง่ายๆเลยเนาะพี่นุ่นเนาะ
ผัดง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ผัดง่ายเลย เข้ามากันเยอะๆนะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ ขวดละเท่าไหร่นะคะ
ขวดละหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทเองนะคะ มันถูกๆเองนะคะ มันไม่ได้แพงนะคะ ถ้าถ้าคิดว่าถ้าเราใช้ซอสแบบ อย่างอื่นใช่ไหมคะ ต้องซื้อแบบหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ ต้องหยอดตรงนู้นทีละหยอดทีละนิดหน่อยใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าใช่อันนี้ใช่ไหมคะ ใส่แค่สองช้อนก็พอแล้วค่ะ ก็คือจบเลยกินอร่อยเลยนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ผัดกินทุกวันนะคะ หมดทุกๆวันนะเจ้านายเป็นคนผัดวันนี้แม่ แม่บ้านเป็นคนผัดนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ
ขวดละหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทเองนะคะ
ค่าส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบบาทไปเลย
ถ้าใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะเนี่ยผัดแล้วนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ
สะดุด เดี๋ยวเร่งเร่งเร่งหน่อย
ใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะคะ
เออเริ่มหอมแล้วนะคะความเป็นกระเทียม
ความเป็นกระเทียมคิดถึงมากเลยคิดถึงแฟนคลับพี่ตะกะแตนมากเลยไม่ได้ไลฟ์สดนาน วันนี้วันๆก็อ่านให้นะคะ ขอบคุณนะคะ
เออ
ผัดได้นะคะ ผัดง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะนี่ผัดให้กระเทียมหอมนะคะ
เนี่ยเราปักหมุดไว้แล้ว
สำคัญคือกระเทียมต้องหอมนะคะ จะทำอะไรก็ตามนะคะ ไม่งั้นกลิ่นมันจะเหม็นคาวนะคะ
โอ้คนดูพี่นุ่นตอนนี้สามร้อยยี่สิบกว่าแล้ว
นี่
ซอสผัดปรุงรส
ขวดละขวดเท่าไหร่หกสิบหก
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งให้แล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ซอสปรุงรสนะคะใส่แค่ประมาณสองช้อนเองนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายมากมายนะคะ แค่แบบใส่กระเทียมน้ำมันนิดหน่อยก็พอนะคะ
โอ้ เริ่มหอมแล้ว
เริ่มหอมแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็แบบได้เลยนะคะสั่งมาได้เลย แอดมินพร้อมตอบให้นะคะ วันนี้ผัก ผักยอดคะน้านะคะคะน้าอะไรเนี่ยคะน้าฮ่องกงหรือคะน้าอะไรคะน้าฮ่องแต่
อืม แบบเหมือนเหมือนยอดคะน้า
กินเป็นนะคะต่างดาวกินเป็นทุกอย่างนะคะ
โอ้วันนี้เราผัดง่ายๆเนาะพี่นุ่นเนาะ
กลิ่น ผัดง่ายๆนะคะกลิ่นหอมๆ
ด้วยซอสผัดปรุงรสนะคะซอสผัดปรุงรสนะคะเราจะใส่เพียงสองช้อนเท่านั้นนะคะ
ซอส ซอสผัดปรุงรสนะคะขวดละไม่แพงนะคะนี่ ขวดนึงไม่แพงนะคะ ค่ะ
เอาหยิบช้อนมาผิดเราใส่แค่สองช้อนโต๊ะแต่อันนี้เป็นช้อนเอ่อช้อนชาเราใส่ไปสี่เนาะ
ช้อนชา ไม่เป็นไร แล้วเออแล้วแต่เราเราแบบ เราชอบเข้มข้นมากเราใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยขึ้นอยู่กับผักนะคะถ้าเรา ใช้ผักเยอะก็ใส่เยอะหน่อย
โอ้โห
ถ้าผักน้อยๆก็ใส่ไม่ต้องมากนะคะถ้ารสชาติมันดีอยู่แล้วมั่นใจนะคะเรามั่นใจมากเลย ถ้าไม่มั่นใจก็พี่แตงก็ไม่ขายแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นไหมคะเข้มข้นนะคะ
เมื่อกี้เราหยอดไปแล้วนะคะ
สามช้อนสามช้อนชานะคะเพราะว่า ผักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะแอดมินพร้อมจะตอบให้เลยนะคะ นี่ เข้มข้นนะคะเนี่ยได้ให้ดูเลยนะคะ ถ้าไม่เข้มข้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะน้ำมันจะแบบพวกผักน้ำมันจะเยิ้มๆออกมาใช่ไหมคะเข้าใจไหมคะ นี่
ไลน์แอดเราปักหมุดไว้แล้ว
ใช่ค่ะถ้าใครสนใจก็แบบเราปักหมุดไว้ข้างล่างนะเราปักหมุดไว้แล้วใครสนใจก็พร้อมค่ะแบบสั่งได้เลยนะคะ
โอ้โหหอมมาก
แอดมินพร้อมตอบให้เลยนะคะนี่สุกแล้วเนี่ย ผัดคะน้า
ขวดละหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
คนละหกสิบเก้าบาทเองนะคะไม่แพงนะคะแบบไม่ต้องใช้ยุ่งยากมากมายเลยนะคะแบบง่ายๆเองนะคะ
สามร้อย มิลลิลิตร นะคะสามร้อย มิลลิลิตร นะคะร้านอาหารใช้ได้เกือบยี่สิบครั้งเลยนะคะ
นี่กลิ่นหอมมากๆเลย
เพราะว่าแต่ละคนอาจจะผัดไม่เหมือนกันนะคะจะรอให้ผักสุกก่อนค่อยใส่น้ำก็ได้หรือจะใส่น้ำก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
พี่เมตตาบอกว่าคิดถึงพี่นุ่นจังเลย
โอ้นี่คือ โอ้อร่อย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 คิดถึงเหมือนกันนะคะคิดถึงแฟนคลับทุกที่ <laughs> สุกแล้วนะคะนี่สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะหกสิบเก้าบาทเองนะคะขวดนึงไม่แพงนะคะถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมตอบให้นะคะ
คุ้มสุดๆ
ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
เพจซอสผัดปรุงรส
โอ้
อันไหน
ว้าว
ว้าว
เห็นไหมน้ำไม่เยอะมากมันจะไม่จืดนะคะ เข้มข้นนะคะแบบนี้พอดีเลย ไม่มากมายเห็นไหมคะ
นี่
เสร็จแล้วพับแป๊บเดียวไม่ถึงยี่สิบนาทีสิบห้านาทีก็คือจบ รอให้ไฟร้อนแค่นิดเดียวไม่ต้องปรุงรสมากมายนะคะเนี่ยฝากด้วยนะคะน้ำปลาร้าอ่อนนะ
ไม่ใช่
<laughs> เรียกว่าอะไรนะ
ซอสผัดปรุงรส
ซอสปรุงรส ผัดปรุงรสขวดละหกสิบเก้าบาทเองนะคะถ้าใครสนใจก็ แอดมินตอบให้นะคะเพราะว่าสั่งมาได้เลยนะคะเพราะว่านุ่นก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ
คือมันผัดง่ายๆเนาะพี่นุ่นเนาะเนี่ย
ผัดง่ายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายมากมายนะคะขวดละหกสิบเก้าบาทเองนะคะ
ถ้าเกิดลูกค้าอยากผัดอย่างนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างพี่นุ่น
ก็เตรียมแค่ผักแล้วก็ซอสปรุงรสใส่น้ำมันพืชนิดนึงก็พอแล้วกระเทียม
แล้วก็กระเทียมนี่ค่ะ
แค่นี้เอง
จบเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
เข้มข้นมากนะคะฝากด้วยนะคะซอสปรุงรสนะคะขวดละหกสิบเก้าบาทเองนะคะถ้าใครสนใจก็
แค่เปิดขวดก็ทำกับข้าวได้แล้วพี่แตนบอก
ถ้าใครสนใจก็แบบ
ทักมาที่ไลน์ที่ปักหมุดได้เลย
สั่งมาได้เลยทักมาในละในนี่เลยนะคะปักหมุดไว้แล้วนะคะฝากด้วยนะคะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ
หกสิบบาทหกสิบเก้าบาทนะคะเอาไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย